จบนะครับมีท่อให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่า performance นะครับระดับ A เลยแหละนะครับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น เจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้แบบนี้นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับก็จะมีฝาโปรงคาร์บอน Defi วัดบูทนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับจัดทรงพร้อมกับแก้ช่วงล่างให้นะครับ สวัสดีครับผมบีแฮนเดอร์นะครับจากอีซูซุกิมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้นำรถลูกค้านะครับเตรียมส่งมอบนะครับเป็นรถของน้องศิริรัตน์นะครับจากบางแคลูกค้าอยู่ในกทมนี่เองเนาะนะครับกับรุ่นยอดนิยมทรงยอดนิยมยีราฟแคะคันนี้นะครับสี่ประตู Highlander เกรด Z เกียร์ธรรมดานะครับกับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น เจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้แบบนี้นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับก็จะมีฝาโปรงคาร์บอน Defi วัดบูทนะครับแล้วก็ล้อแม็กนะครับจัดทรงพร้อมกับแก้ช่วงล่างให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเลยครับว่าคันนี้นะครับตกแต่งแบบไหนกันบ้างครับเชิญชมเลยครับผม ครับรุ่นนี้ก็เรามาเริ่มกันที่ตัวจัดทรงก่อนเลยนะครับซึ่งก็เป็นทรงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในอันดับต้นๆเลยนะครับตอนนี้นะขายดีมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับสี่ประตูแฮนเดอร์เอามาจากทรงยีราฟแคะนะครับเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียด ลึกๆกันเลยดีกว่านะครับว่าล้อแม็กยางแบบไหนแก้เพลาแบบไหนช่วงล่างแบบไหนกันบ้างนะครับและที่สำคัญคันนี้ช่วงล่างข้างหลังโปรเฟนเดอร์ด้วยป่ะเชิญชมเลยครับก็เริ่มจากตัวล้อแม็กก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น ที อี สามสิบเจ็ด ก้านยก เอส ยู วี นะครับงานของพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับเป็นล้อเทคโนโลยีการผลิตแบบ Performing ซึ่งก็จะเป็นล้อน้ำหนักเบานั่นเองเนาะนะครับล้อตัวนี้เนี่ยขนาดเก้านิ้วนะครับออฟล้อนะครับเป็นออฟศูนย์เข้ากันหมดทั้งสี่ล้อเลยนะครับแล้วก็เป็นล้อ Performing นะครับซึ่งมันจะทำให้ล้อเนี่ยมีน้ำหนักเบาก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อการ save ช่วงล่างนะครับไม่ให้มีแรงยื้อมากเกินไประหว่างล้อกับช่วงล่างพวกปีกนกหรือว่าพวกโช้คเนี่ยเวลาเราตกหลุมตกอะไรเนี่ยนะครับมันจะมีช่วงยื้อระหว่างล้อกับช่วงล่างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นล้อที่มีน้ำหนักมากซึ่งไม่ใช่ล้อเบาเนี่ยนะครับมันก็จะมีแรงยื้อเยอะแล้วมันก็จะทำให้อายุการใช้งานของช่วงล่างเนี่ยสั้นลงนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเน้นเป็นให้เป็นตัวล้อเบามากกว่านะครับรับประกันสิบปีนะครับโครงสร้างรับประกันสิบปีนะครับส่วนเบรกนะครับเป็นครอบเบรกแบบเอ่อ Brembo นะครับสีแดงเนาะระบบเบรกเป็นระบบเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับพร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ด้วยนะครับตัวนี้นะแล้วก็ใส่ตัวฝาปิดดุมไทเทน็อตล้อสีดำหล่อๆแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของทรงโหลดนะครับก็โหลดสองนิ้วด้านหน้าพร้อมกับใส่ตัวกันแก้ล้อแบะนะครับไม่ให้มันกินยางด้วยนะครับแล้วก็ ยางใส่เบอร์ สองห้าห้าทับห้า Sport X นะครับตัวนี้ค่า tread wear ของยางอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับซึ่งก็อายุใช้งานก็จะอยู่ราวประมาณสัก สี่หมื่น ห้าหมื่น โลนะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยว่าบรรทุกบ่อยไหมนะครับขับขี่บ่อยไหมนะครับถ้าใช้งานเยอะอายุใช้งานก็จะลดลงไปเนาะนะครับก็ traction control ก็เกรด A นะครับตัว temporary นะครับตัวระบายความร้อนของตัวยางก็เกรด A เหมือนกันก็ถือได้ว่ายางตัวนี้เนี่ยโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับโอเคนะครับ สองนิ้วก็อยู่มาสักห้านิ้วกว่าๆนะครับสอดด้านหน้านะครับกำลังสวยครับเป็นทรงยอดนิยมเนาะนะครับส่วนในเรื่องของการ แก้เพลานะครับเราก็มีการแก้เพลาตกท้องช้างให้ด้วยนะครับเราใช้วิธีการ ปลดเพลาออกมานะครับแล้วก็นำเพลาเนี่ยไปลอดท้องช้างก่อนเพื่อที่ให้มันตกท้องช้างนะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับ คืออย่างนี้ครับวิธีการนะครับแก้เพลา ตัวท้องช้างเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมันก็เป็นตัวล็อกนะครับเพลากลางไม่ให้มันย้อยลงมานั่นเองนะครับ แล้วก็พร้อมกับแก้ทรงนะครับในเรื่องของเพลางัดนะครับเพลางัดเพลาเพลางัดนี่คือเฟืองด้านหลังนะครับมันจะไม่ไปงัดนะครับมันจะไม่งัดมันจะไม่เฟืองมันจะไม่ไม่ไม่แหงนหน้าประมาณนี้นะครับเวลาที่ลูกใช้ลูกค้าใช้ไปนานเนี่ยลูกลูกอ่าลูกปืนกากบาทเฟืองท้ายนะครับมันจะไม่แตกเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวแก้เพลาตัวท้องช้างก็ยอยกลางจะไม่เสียเร็วนะครับและก็ในส่วนของเพลายันเกียร์ก็แก้ให้จบเลยนะครับลำนี้ถือว่าเพลาตรงเป๊ะสวยมากๆเลยนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ยครับเพลาสวยๆ เนี่ยครับหลังจากที่เราแก้เพลาเสร็จแล้วนะครับก็จะอยู่ระยะประมาณนี้นะครับกำลังสวยครับ ไม่ตกท้องช้างนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับในเกียร์ธรรมดานั่นเองเนี่ยครับการแก้เพลาเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับเราก็มีโช้คโปรเฟนเดอร์นะครับคู่หลังให้นะครับอยู่ในโปรโมชั่นดาวเจ็ดหมื่นเก้าพันจบๆนะครับมีท่อให้ด้วยนะครับตัวนี้ถือว่า performance นะครับระดับ A เลยแหละนะครับ นี่ครับอันนี้คือแก้ เฟืองท้ายนะครับเนี่ยครับเพลาไม่งัดเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับเพลาจะไม่แหงนหน้านะครับตรงเป๊ะเลยนะครับในส่วนของการแก้เพลากลางอันนี้คือแก้เพลากลางนะครับไม่ตกท้องช้างเนี่ยครับยกยอยขึ้นไปไม่ให้มันย้อยเนี่ยครับสวยๆนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เพลายันนะครับเพลายันเกียร์เนี่ยครับเราแก้ให้สวยๆนะครับ นี่เลยครับช่วงล่างแน่นๆ เพลาตรงเป๊ะ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ นี่ครับสวยครับเป๊ะเลยนะฮะ แล้วก็ล้อหลังเนี่ยนะครับก็ออฟเดียวกันกับล้อหน้านะครับเป็นตัว ที สามสิบเจ็ด ก้านยกนะครับน้ำตาลหยอดแดงนั่นเองเนาะยางก็เบอร์เดียวกันนะครับ สองห้าทับห้าห้า โหลดสี่นิ้วนะครับเราใช้การวิธีย้ายแหนบเนาะนะครับเนี่ยครับก็อยู่ระดับประมาณห้านิ้วสอดอยู่ประมาณนี้ครับทรงนะครับสวยๆ กำลังหล่อทรงยอดนิยมนะฮะทรงนี้นะครับบรรทุกได้ก็อยู่ประมาณทักสี่ห้าร้อยโลนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ระบบช่วงล่างเนี่ยผมจะใส่ใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ถามได้ว่าเชี่ยวชาญไหมก็เชี่ยวชาญเพราะว่าทำแบบนี้มาหลายคันแล้วนะครับเราแก้ด้วยประสบการณ์ที่พบเจอมานะครับกับปัญหาที่เราเจอนะครับเราทำให้จบเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยกับช่วงล่างของผมนะครับว่าจบจริงๆนะครับคือในส่วนของการแก้เนี่ยนะครับเราแก้เพื่อที่จะไม่ให้เพลามันสั่นนะครับไม่ให้เพลามันกระพือเวลาที่ลูกค้าขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะครับเราเราจำเป็นที่จะต้องทำให้เพลาเนี่ยมันตรงเป๊ะและที่สำคัญนะครับรองรับกำลังแรงม้าจากเครื่องยนต์ที่ลูกค้าเนี่ยบางท่านนำไป remap ไปทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะครับให้รถมันแรงขึ้นเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวเพลาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ เป็นระบบขับเคลื่อนเนาะนะครับซึ่ง แรงม้าจะถูกกระจายสู่ตัวเพลาแล้วก็มาที่ล้อรถข้างหลังนั่นเองเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวขับหลังเนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นมากที่เราจะต้องแก้เพลาให้จบนะครับเพราะว่าถ้าเราแก้เพลาไม่จบแล้วเราไปทำเครื่องยนต์นะครับมันจะทำให้ช่วงล่างเนี่ยพังเร็วนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ผม ทำมารองรับโดยเฉพาะนะครับแต่ถ้าเพิ่มแรงม้าระดับสามร้อยแรงม้าลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ เอ อาร์ แล้วนะครับเพราะว่ากันเวลาออกตัวแล้วไม่ให้รถมันสะบัดท้ายนั่นเองเนาะท้ายไม่แอดไปแอดมาท้ายไม่ส่ายเวลาออกตัวนะครับแต่ถ้าอยู่ประมาณสองร้อยม้าสองร้อยสิบม้าสองร้อยยี่สิบม้าเนี่ยนะครับไม่ต้องใส่ A-arm ก็ได้นะครับแต่ส่วนมากแล้วลงสนามแข่งใส่ A-arm ทุกคันเนาะเอ่ออีกอย่างหนึ่ง ไม่หมดจะไม่หมดนะครับยังมีที่เหลือก็จะเป็นพวกฝากระโปรงคาร์บอนนะครับที่เรา มีอยู่ในโปรนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานของผมเองนะครับ เอ บี Carbon ซึ่งผลิตเองนะครับกับ เอ วาย Racing ของพี่เอกนั่นเองเนาะนะครับเราก็ใช้กระบวนการผลิตที่คุณภาพมากๆนะครับมีน้ำหนักเบานะครับทรงสวยเงาฉ่ำ สะดุดตานะครับไม่เป็นรองใครเลยแหละนะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับก็อยู่ในโปร เจ็ดหมื่นเก้าพัน เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในคันกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเชิญเลยครับ ในส่วนของภายในอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าผมแก้เพลาให้ตรงเป๊ะเนี่ยไม่ให้มันย้อยมันตกท้องช้างเนี่ยเนื่องจากว่าในโปรเราเนี่ยชุดนี้เนี่ยมีคันเร่งไฟฟ้าด้วยซึ่งคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการออกตัวเวลาที่ลูกค้าเข้ายูเทิร์นนะครับอยากจะตัดหน้าโดยบังเอิญอะไรประมาณนี้กระทืบคันเร่งแรงๆเนี่ยนะครับคันเร่งไฟฟ้าก็จะช่วยให้คันเร่งเนี่ยไม่หน่วงนะครับสามารถส่งรอบของเครื่องยนต์ถ่ายเทไปสู่ตัวระบบขับเคลื่อนนะครับหรือเพลาได้ดียิ่งขึ้นแล้วเพลาตรงปุ๊บมันก็จะทำงานได้ smooth รวดเร็วมากขึ้นทำให้อายุการใช้งานยาวนานด้วยนะครับถูกทำมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะนะครับและอยู่ในโปรโมชั่นนะครับก็จะมีตัววัด boost นะครับอันนี้เป็นวัด boost ขนาดหกสิบปอนด์นะครับของ อาร์ สี่ นะครับไม่รั่วแน่นอนนะครับพร้อมขาไทเท เอ วาย Racing ของเรานั่นเองนะครับ ลูกค้าบางท่านคงสงสัยว่า เอ วาย กับผมเนี่ย เป็นอะไรกันนะครับ เอ วาย ก็คือ พี่เอกคู่หูของผมนะครับเขา เป็นร้านประดับยนต์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจเลยนะครับว่าทุกอย่างที่ผมทำนะครับผมทำด้วยกันมาโดยตลอดนะครับกับคู่ของผมนะครับพี่เอกซึ่งก็จะช่วยแก้ระบบต่างๆพวกฝากระโปรงฝากระโปรง Defi บูทเครื่องไฟฟ้าพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวฟิล์มด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆด้วยนะครับที่เรา ช่วยกันพัฒนานะครับให้มัน performance ให้มันระดับคุณภาพที่มัน high ขึ้นไปเนาะ Defi นะครับเราก็ใช้เป็นตัว สองสี่แปด เอส ที นะครับตัวนี้เนี่ยผมจะตั้งไว้เป็นสีน้ำเงินให้ทุกคันนะครับแต่ลูกค้าถามว่า เอฟ พี บี แม่งทุกคลิปใส่สีอ่า Defi สีน้ำเงินหมดเลยไม่มีสีอื่นเหรอคือสีอื่นเนี่ยเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าสีที่ลูกค้าชอบและเป็นที่นิยมเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าสีน้ำเงินอมฟ้าแบบนี้นะครับออกน้ำเงินอมขาวประมาณนี้ครับสวยๆแบบนี้เนาะ Defi แต่ละตัวนะครับก็จะช่วยแจ้งเตือนการทำงานของระบบของเครื่องยนต์นะครับก็ช่วยแจ้งสถานะนะครับไม่ให้เครื่องยนต์เนี่ยนะครับมันทำงานเกินค่า error มากเกินไปนะครับถ้าค่าที่เราตั้งไว้เนี่ยมันเตือนเนี่ยลูกค้าก็ควรที่จะหยุดรถก่อนนะครับเพื่อตรวจเช็คนะครับสภาพรถยนต์ว่าเอ๊ะมันเป็นปัญหาตรงไหนอะไรหรือเปล่าวะทำไมตรงนี้มันเตือนตรงนี้มันเตือนนะครับนี่ครับถูกติดตั้งไปเพื่อสิ่งนี้นะครับอย่างตัวแรกก็เป็นเทอร์โบตัวที่สองวัดรอบของเครื่องยนต์ตัวที่สาม oil press นะครับก็เป็นระบบแรงดันน้ำมันนั่นเองเนาะตัวที่สี่นะครับโวลต์แบตเตอรี่ตัวที่ห้า water temp ก็คืออุณหภูมิในหม้อน้ำนะตัวที่สุดท้ายนะครับตัวที่หกนะครับ oil temp นะครับก็เป็นตัววัดระดับอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องนั่นเองเนี่ยครับวัดได้ เป๊ะๆนะครับตัวนี้นะและภายในของรุ่น Z ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเป็นระบบ พวงมาลัยแบบ multifunction และระบบ Cruise Control นะครับหน้าจอเป็นระบบดิจิตอลนะครับจอเครื่องเล่นนะครับเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับพร้อม Apple CarPlay Android Auto สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นั่นเองเนาะเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะฮะพร้อมระบบ Coolmax ช่วยให้เบาะนะครับไม่ร้อนเวลาที่ลูกค้าจอดตากแดดนานๆนั่นเองนะแล้วที่สำคัญนะครับระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งที่ให้มานะครับก็เป็นระบบควบคุมความเร็วเมื่อเราขับรถลงจากทางลาดชันนั่นเองนะแล้วก็ระบบต่อมานะครับก็จะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับหรือระบบขับซิกแซกนั่นแหละครับที่คุณเข้าใจนะครับมันจะเป็นรูปรถขับซิกแซกซิกแซกใช่ไหมตัวนี้เวลาที่ฝนตกถนนลื่นนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับว่า ช่วงล่างเนี่ยควรที่จะปรับอะไรประมาณไหนให้มันยึดเกาะถนนดีอะไรประมาณนี้เนาะนะครับมันใช้ระบบเซ็นเซอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา ขับรถฝนตกนะครับมันก็จะช่วยกันในเรื่องของการลื่นไถลของรถยนต์นั่นเองเนาะแต่ลูกค้าก็ต้องขับด้วยความไม่ประมาทด้วยนะครับณจุดนี้เนาะ สวยครับภายในนะครับ กระจกมองข้างสามารถพับเก็บได้นะครับ ไฟฟ้านะครับพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าเนาะ นะฮะ และที่ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยคือมีระบบแอร์หลังนั่นเองนะฮะ เนี่ยเลยครับแอร์หลังนะครับพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับก็จะช่วยกระจายลมแอร์ไปสู่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับทำให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเย็นตลอดเวลาที่ใช้บริการรถคันนี้เนาะ ครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้ที่อยู่ในโปรที่ผมจัดให้ก็คือตัวคันเร่งไฟฟ้าที่อธิบายให้เมื่อกี้เนาะนะครับเพราะว่าผมเองนะครับอยากให้ลูกค้ามั่นใจและเชื่อมั่นในระบบการทำงานของระบบคันเร่งไฟฟ้าซึ่งไม่ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับและก็ช่วยให้รถนั้นประหยัดได้ในระดับหนึ่งด้วยนะครับเวลาที่ลูกค้าใช้รถ ในการเดินทางระยะยาวก็คือเดินทางแบบขับ ห้าหก ชั่วโมงไปต่างจังหวัดนานๆอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกดคันเร่งบ่อยๆนะครับก็คือกดปุ๊บมาปั๊บแล้วก็ปล่อยแล้วกดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยนะมันจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันนะครับและที่สำคัญคือแซงพ้นและมั่นใจเฉียบขาดแน่นอน เสียงท่อ นะครับ นุ่มๆ ทุ้มๆนะครับแผดร้องในบางเวลานะครับบอกเลยว่าเสียงเนี่ยเพราะมากๆนะครับสำหรับตัวท่อนะครับจาก โอ ที ซี by B Hander นั่นเองนะครับก็เป็นท่อที่ผมสั่งตัดโดยตรงจากทางร้านนะครับ โอ ที ซี นะครับก็ขอบคุณ โอ ที ซี ด้วยเนาะนะครับในวันนี้นะ สำหรับที่ใครที่สนใจโปรโมชั่นนะครับผมขอบอกรายละเอียดก่อนว่าจะต้องทำยังไงนะครับถึงจะได้ซื้อรถกับผมเนาะอันดับแรกเลยคือสามารถจองผ่านบัญชีของโชว์รูมได้เลยนะครับเรามีเจ้าหน้าที่นะครับไปทำสัญญาไฟแนนซ์ให้โดยไม่มีใช้ค่าใช้จ่ายนะครับทั่วทุกพื้นที่ทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ หลังจากที่ทำสัญญาเสร็จปุ๊บนะครับก็รอไฟแนนซ์อนุมัติภายในประมาณระยะเวลา หนึ่งอาทิตย์หรือว่าสามวันสี่วันแต่ว่าถ้าเอกสารครบนะครับสามารถตรวจสอบได้มันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับแล้วผ่านปุ๊บนะครับผมก็จะรอรถที่โรงงานมาส่งนะครับแล้วพอแต่งเสร็จปุ๊บผมก็จะเอารถไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับนำรถขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้นะขอค่าน้ำมัน คันละ สองพัน บาททั่วทุกพื้นที่นะครับเท่านั้นเอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้นะครับโอเคก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยเดี๋ยวให้น้องซาร่าพาชมรอบคันอีกรอบหนึ่งนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ